ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระประแดง ขอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภารกิจผู้บริหารวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ สาม ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ เก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมประสานแผนผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ สี่ ประจำเดือนเมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมประชุมเพื่อกำกับติดตามการดำเนินงาน การรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมปฏิบัติการวิเคราะห์ และจัดทำรายละเอียด กรอบเนื้อหาการเรียนรู้ เพื่อผลิตสื่อรายการโทรทัศน์ และสื่อรายการวิทยุ เพื่อการศึกษาของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ณ โรงแรมไมด้า ดอนเมือง แอร์พอร์ต กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ ในการประกันคุณภาพภายใน สถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ โรงแรมบางกอกพาเลซ กรุงเทพมหานคร การเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระประแดงจัดกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านอีบุ๊กออนไลน์เรื่อง พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมแบบทดสอบออนไลน์เรื่องสารานุกรมไทยเล่มที่ สี่สิบสาม ความรู้กระดาษแผ่นเดียวอิเล็กทรอนิกส์จำนวน สามสิบ ฉบับ หน่วยบริการรถโมบายเคลื่อนที่จำนวนหนึ่งแห่ง บ้านหนังสือชุมชนทั้ง สิบห้า ตำบล มีผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อยสี่ คน วันที่ สองถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมวันรักการอ่าน ณ ลานที่ว่าการอำเภอพระประแดง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่อำเภอพระประแดง เพื่อดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง รูปแบบกลุ่มสนใจ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ และ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิระดับ วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน ดำเนินการรับสมัครนักศึกษา มีป้ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ทั้ง สิบห้า ตำบล และผ่านเพจ เฟซบุ๊ก หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาเทียบระดับ วันที่ สามถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรในสังกัด เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุม สกร.ประจำจังหวัดสมุทรปราการ กิจการพิเศษ และภารกิจอื่นๆ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมบริจาคโลหิต ในกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ วันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการช่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองศรีราชสมบัติครบรอบ หกสิบ ปีสวนสาธารณะเทศบาลเมืองลัดหลวงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะการพูดและการเป็นพิธีกรณโรงแรมริมน้ำตำบลบางครุวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพระประแดงมอบหมายให้นางสาวเพ็ญศรีมีมูลทองเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอพระประแดงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมพิธีรดน้ำดำหัวนายอำเภอพระประแดงเนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณบ้านพักนายอำเภอวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอพระประแดงปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาห้องสมุดประชาชนอำเภอพระประแดงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการครูแกนนำการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมณศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสมุทรสาครวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการและสร้างความรู้ความเข้าใจในสาระสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีณห้องแคนวาร์ฮอลล์ชั้นหนึ่งโรงแรมบลูฮิปโปวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณบริเวณลานกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระสอบสกรระดับอำเภอพระประแดงขอจบการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณครับ